อัปเดตล่าสุดสภาพอากาศเดือนธันวาคม 2568 ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายว่าในช่วงครึ่งแรกของเดือนบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นในช่วงครึ่งหลังของเดือนจะมีอากาศหนาวเย็นมากขึ้นโดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวโดยทั่วไปและมีอากาศหนาวจัดบางแห่งในบางวันทางตอนบนของภาคส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณยอดดอยยอดภูรวมทั้งบริเวณเทือกเขาจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งในบางวันเนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระยะระยะและมีกำลังแรงโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของเดือนในขณะเดียวกันตลอดทั้งเดือนธันวาคมบริเวณภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนตกชุกหนาแน่นโดยเฉพาะฝั่งทางด้านทิศตะวันออกตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปทั้งยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีโอกาสเกิดฝนตกหนักมากบางแห่งในบางวันจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ตลอดช่วงโดยมีกำลังแรงเป็นระยะระยะประกอบกับร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางในบางช่วงอีกด้วยภาพรวมคาดว่าปริมาณฝนรวมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะใกล้เคียงค่าปกติส่วนภาคใต้ปริมาณฝนรวมจะสูงกว่าค่าปกติประมาณ20%สำหรับอุณหภูมิเฉลี่ยจะใกล้เคียงค่าปกติเกือบทั่วทุกภาคเว้นแต่ภาคเหนืออุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อย ข้อควรระวังในเดือนธันวาคมมักจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวในทะเลจีนใต้ตอนล่างและมีโอกาสเคลื่อนผ่านภาคใต้ซึ่งจะทำให้ภาคใต้มีฝนตกชุกเป็นวงกว้างทั้งยังอาจส่งผลทำให้มีคลื่นลมแรงซัดเข้าหาฝั่งบริเวณชายฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของภาคใต้นี่คือการคาดหมายแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้งเดือนธันวาคมให้ทุกท่านรับทราบไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นยังคงต้องติดตามอัปเดตสภาพอากาศและประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นระยะระยะหากมีสาเหตุปัจจัยใดเข้าส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศในบ้านเราแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันที